ลีลล์พบกับดอร์ทมุนด์ครับลีลล์เจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับพวกเขาชนะ 3 เกมเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะมงปริเย่ไป1-0 โดยที่สถานการณ์ในตารางคะแนนตอนนี้ลีลล์นะครับอยู่อันดับที่ 5 ของตารางคะแนนมี 44 คะแนนด้วยกันก็ห่างจากพื้นที่ top 3 นะครับอยู่เพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นเอง ส่วนทางฝั่งของดอร์ทมุนด์นะครับ 5 เกมหลังสุดในทุกรายการทีมการฟอร์มการเล่นช่วงนี้ก็ยังไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะแค่ 2 เกมเท่านั้นเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อเอาส์บวกนะครับ0-1 โดยที่ของผู้มาเยือนอย่างดอร์ทมุนด์นะครับอยู่อันดับที่ 10 ของตารางคะแนนศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับมีเพียงแค่ 35 คะแนนเท่านั้นเองนะครับในแง่ของ head to head นั้นคู่นี้ก็หนักเสมอเลยนะครับเจอกัน 3 ครั้งเสมอมา 3 ครั้งเลยแล้วก็เกมเล็กแรกที่เจอกันเนี่ยก็เสมอกันไป1-1ครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าเสมอไหนเสมอกันนะครับต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของดอร์ทมุนด์นั้นช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานแต่อย่างใดแล้วก็พร้อมที่จะแพ้ให้กับทุกทีมเลยนะครับแม้ว่าจะมีตัวผู้เล่นที่ดูดีกว่าก็ตามแต่เชื่อว่าเกมวันนี้น่าจะเสร็จลีลล์นะครับเพราะว่าได้เล่นในบ้านด้วยเชียร์ไปที่ลีลล์คิดว่าน่าจะสามารถเปิดบ้านเอาชนะไปได้ครับ